สหรัฐวุ่นทั้งกองทัพปูตินส่งทหารรัสเซียคุมฐานทัพใหญ่ที่สุดในไนเจอร์แล้วผวาเผชิญหน้าปะทะรีบไล่อเมริกาออกไปด่วนจากที่มีการรายงานค่ะถึงประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงถอนเอกอัครราชทูตและยุติความร่วมมือทางทหารกับทางการไนเจอร์รวมทั้งข้อเรียกร้องต่อสหรัฐให้ถอนฐานทัพท่ามกลางการรายงานรัสเซียจะส่งทหารเข้าไปประจำการแทน ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเว็บไซต์ Top War ค่ะมีการออกมาเผยแพร่สถานการณ์ของไนเจอร์ว่ากองทหารอเมริกันจะออกจากไนเจอร์ตามฝรั่งเศสเพราะเจ้าหน้าที่ฝ่าฝืนข้อตกลงทางทหารทวิภาคีที่อนุญาตให้กองทัพสหรัฐอยู่ในประเทศได้ซึ่งเรื่องนี้รายงานโดยสื่อตะวันตกและได้รับการยืนยันจากกระทรวงกลาโหม ไนเจอร์ยุติความร่วมมือกับสหรัฐในด้านการทหารและเรียกร้องให้วอชิงตันถอนทหารอเมริกันออกจากประเทศโดยเร็วที่สุดดังที่อามาดู อับดรามันตัวแทนของรัฐบาลกล่าวตามรายงานในนีอาเมตัวแทนกระทรวงการต่างประเทศพยายามกล่าวหาไนเจอร์ว่าเป็นผู้จัดหายูเรเนียมให้กับอิหร่านและมีความเป็นมิตรกับรัสเซียและอิหร่านเพื่อเป็นการตอบสนองพวกเขาเตือนเธอว่าชาวอเมริกันในไนเจอร์ไม่ได้ต่อสู้กับการก่อการร้ายด้านเพนตากอนยืนยันว่าได้รับการแถลงการจากทางการไนเจอร์แล้วและกำลังตัดสินว่าจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ชาวอเมริกันไม่ต้องการสูญเสียฐานทัพในไนเจอร์ ล่าสุดวันที่ สาม พฤษภาคมเว็บไซต์ Top War ค่ะมีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลระบุถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวว่าได้รับการยืนยันว่ากองทัพรัสเซียเข้าสู่อาณาเขตของฐานทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในรัฐไนเจอร์ของแอฟริกาสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะท่ามกลางข้อเรียกร้องที่ทางการไนเจอร์มีการยื่นต่อวอชิงตันเจ้าหน้าที่ของประเทศมีการเรียกร้องให้อเมริกาถอนกองกำลังทหารออกจากไนเจอร์อย่างรวดเร็วโดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าไม่จำเป็นต้องให้บริการด้านต่างๆอีกต่อไปโดยตามรายงานค่ะของรอยเตอร์พบว่ากองทัพรัสเซียได้มีการเข้าไปในฐานทัพในประเทศของไนเจอร์ก่อนที่ชาวอเมริกันจะออกไปด้วยซ้ำด้านโฆษกของเพนตากอนค่ะก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลนี้ว่ารัสเซียอยู่ในฐานทัพอากาศแล้วตั้งอยู่ในอาคารอีกหลังหนึ่งเราได้มีการแจ้งทางการไนเจอร์แล้วว่าเราไม่สามารถแบ่งปันสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารได้ส่วนเจ้าหน้าที่ไนเจอร์ค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่าพวกเขาจะไม่จำเป็นต้องใช้ร่วมกันอีกต่อไปเนื่องจากถึงเวลาที่กองทัพอเมริกันจะต้องออกเดินทาง สำหรับการอ้างอิงค่ะทหารอเมริกันประมาณ เก้าร้อย นายยังคงอยู่ในไนเจอร์ก่อนหน้านี้กองกำลังฝรั่งเศสมีการเดินทางออกนอกประเทศตามคำร้องของเจ้าหน้าที่กองทหารตะวันตกก็ได้มีการออกไปหรือว่ากำลังจะออกจากประเทศในแอฟริกาเช่นมาลีบูกินาฟาโซสาธารณรัฐแอฟริกากลางและอื่นๆขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันและก็ฝรั่งเศสก็มีการเรียกสถานการณ์นี้ว่าความพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิงในแอฟริกา อย่างไรก็ตามค่ะ ทบยังมีการรายงานสถานการณ์ในยูเครนในวันเดียวกันนี้ด้วยว่าในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้มีการขยายเขตควบคุมทางตะวันออกของภูมิภาคคาคอฟออกไปหลายตารางกิโลเมตร การโปรโมทนี้ค่ะเกิดขึ้นในหมู่บ้านคอตยารอฟกาและก็พื้นที่โดยรอบ จากข้อมูลล่าสุดค่ะกองทัพรัสเซียได้มีการขับไล่ศัตรูออกจากส่วนตะวันออกและก็ตอนกลางของคอชยากาโดยครอบครองอาณาเขตขององค์กรเกษตรกรรมทางตะวันออกของหมู่บ้านและดินแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือ การพัฒนาความสำเร็จในทิศทางนี้ค่ะไม่เพียงแต่ช่วยให้สามารถควบคุมพื้นที่ใหม่ของดินแดนได้เท่านั้นแต่ยังช่วยยับยั้งการกระทำของกองทัพยูเครนอีกด้วยเพื่อป้องกันการโอนกองหนุนที่สำคัญไปยังดอนบาสก่อนหน้านี้ค่ะทางตะวันออกของภูมิภาคคาคอฟ คิสลอฟกาซึ่งก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากคอสยาลิฟกา ทางเหนือก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพ อาร์ เอฟ เช่นกัน นี่คือทิศทางคูเปียนส์ค่ะศัตรูยังคงคาดหวังว่ากองทัพรัสเซียจะมีการรุกขนาดใหญ่ ซึ่งในการให้สัมภาษณ์กับ The Economist รายงานโดย Military Review รองหัวหน้าคณะกรรมการข่าวกรองหลักของยูเครน สกิบิสกี้ ระบุว่ากองทัพรัสเซียกำลังเตรียมการปลายเดือนพฤษภาคมถึงต้นเดือนมิถุนายนที่จะเริ่มโจมตีในภูมิภาคคาคอฟและซูมียูเครนเพียงประเทศเดียวจะไม่สามารถได้รับชัยชนะในสนามรบได้